One News ตรงไปตรงมา
ผักผลไม้สด ขนมครก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ร้อนๆจากเตา และอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานนานาชนิด ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษที่ชาวบ้านนำมาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยา ที่ตลาดสวนฟ้า โรงเรียนบ้านดินสีขา ตำบลสิงห์ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ตลาดแห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของโรงเรียนบ้านดินสิขา และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี ที่มองว่าประชาชนควรมีทางเลือกในการบริโภคอาหารปลอดภัย ปราศจากสารเคมีปรุงแต่ง ในราคาที่เป็นธรรมจากผู้ผลิตโดยตรง จึงเปิดโอกาสให้เกษตรกรและชาวบ้านในพื้นที่ มาจับจองพื้นที่วางขายสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
หาสถานที่ที่จะทำให้ ชาวบ้านที่ผลิตสินค้าตรงตามกับที่เราตั้งใจไว้ก็คือต้องเป็นสินค้าที่ไร้สารพิษ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นพืชผักสวนครัว เป็นพืชผักที่ปลอดภัยสโลแกนของตลาดสวนฟ้าของเราก็คือ สุขภาพดีมีขายแล้วจ้า มาพบกันที่ตลาดสวนฟ้าทุกๆวันอาทิตย์
สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษที่ทั้งสด ใหม่ และรสชาติอร่อย อีกทั้งสนับสนุนการสร้างรายได้ของเกษตรกรไทย สามารถแวะเวียนไปซื้อสินค้าได้ที่ตลาดสวนฟ้าจังหวัดสิงห์บุรี ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
One News ตรงไปตรงมา